I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการเพื่อนดูดวง ดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกัน เหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่ โดยสำหรับ EP นี้จะเป็น EP ที่ 1 เป็นดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ดวงของเพื่อนๆจะเป็นยังไงไปชมกันเลย ชาวราศีพิจิก คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมถึง 22 พฤศจิกายน ดวงปังปุริเย่ของชาวราศีพิจิก อาจได้เงินทองมากองกาย ขึ้นอยู่กับแรงกาย แรงใจและไหวพริบ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ มีโอกาสที่เงินจะไหลสะพัด แต่ก็มีโอกาสทำเงินหลุดลอยจากมือไปเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าการเงินค่อนข้างโลดโผน การตัดสินใจเกี่ยวกับเงินทอง การลงทุน การค้าขายในช่วงนี้ ก็ขอให้อย่ามองโลกในแง่ดีจนเกินไป การรู้จักไตร่ตรอง ผลได้ผลเสียอย่างถี่ถ้วน จะเป็นเกราะป้องกันภัยให้กับเรา ข้อฝากไว้ให้คิด ได้น้อยแต่ปลอดภัยดีกว่าได้มากแต่อาจเสียใจ ดวงปังปีนาศของชาวราศีพิจิก ความทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องเผชิญ ปล่อยให้มันเดินไปตามช่วงเวลา ชาวราศีพิจิกมีโอกาสเผชิญเรื่องที่ทำให้เราเสียใจ และไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ หรือต่อให้เราพยายามแก้ไขอย่างสุดความสามารถแล้ว แต่มันก็จะไม่ค่อยช่วยทุเลาปัญหาได้มากเท่าไหร่นัก ขอให้ชาวราศีพิจิกอย่ากังวลให้มากเกินไปนัก เพราะว่าเรื่องแย่ๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะครับ มันก็เหมือนกงล้อที่วันหนึ่งมันหมุนเข้ามา แต่วันหนึ่งมันก็จะหมุนจากไป ขอให้เราตั้งรับอย่างมีสติก็เพียงพอนะครับ ความรักของคนโสด ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้มีโอกาสจะดึงดูดคนที่เข้ามาชอบ มีเสน่ห์แรง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้ใครหลายๆคนอกหัก เพราะว่าเราไม่สามารถมอบความรักให้กับเขาได้ เพราะเขายังไม่ใช่สเปคของเรา คำแนะนำก็คือ ถ้ามีใครคนนึงเข้ามา แล้วเรายังไม่มั่นใจว่าเขาดีพอหรือเปล่า ก็ขอให้อย่าเพิ่งปิดประตูหัวใจ เช่น เขาอาจจะมีสิ่งที่เราชอบ 8 อย่าง แต่เขามีสิ่งที่เราไม่ชอบอยู่ 2 อย่าง เราก็เอา 2 อย่างที่เราไม่ชอบเนี่ย ตัดเขาออกไปจากตัวเลือก ทั้งๆที่ถ้าเราลองชั่งน้ำหนักดีๆแล้ว สิ่งที่เราชอบ 8 อย่างในตัวเขาเนี่ย อาจจะดีพอจนสามารถกลบข้อด้อยของเขาหายไปเลยก็ได้ ดวงความรักของคนมีคู่ ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีพิจิกและคนรักจะมีความรักที่ค่อนข้างแข็งแรงดีหรือสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยความรักและความเข้าใจ แต่ก็อาจจะมีการตัดสินใจอยู่บางเรื่องนะครับที่ชาวราศีพิจิกและแฟนเนี่ยจะต้องลดทิฐิของตัวเองลงรู้จักอลุ่มอล่วยผ่อนหนักผ่อนเบา เรื่องนั้นจึงจะสามารถตกลงพูดคุยกันได้เพราะถ้าต่างฝ่ายต่างถือว่า เฮ้ยฉันถูกเธอสิผิดอย่างนี้มันก็จะมีแต่แตกหักหรือว่าไม่สามารถที่จะหาข้อสรุปร่วมกันได้นะครับ ดวงเพื่อนและความสัมพันธ์ ชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้จะมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีกับเพื่อนที่เป็นเพศชายหรือกับเพื่อนที่พูดจาตรงๆแข็งๆแต่พูดไปด้วยความจริงใจ ถ้าเพื่อนๆได้ฟังคำพูดที่เป็นคำตำหนิหรือคำด่าที่ทำให้เรารู้สึก ไม่สบายใจเลยก็ขอให้อย่าเพิ่งโกรธหรืออย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเพราะลองนึกภาพดูว่า คนบางคนอ่ะที่เขาพูดจาตักเตือนเราเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าพูดจาตรงๆกับเราอ่ะเราจะต้องโกรธ แต่เขาก็ยังอุตส่าห์กล้าพูดให้เราเพราะว่าเขาเป็นห่วงเราดังนั้นถ้ามันเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์ก็อย่าไปโกรธเพื่อนของเราเลยนะครับ แต่กับเพื่อนบางคนที่ ชอบพูดจาปากไม่มีหูรูดพูดจาประชดประชันเราคือประชดประชันแบบ ที่ชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย
Nope.
เราก็ทำเป็นหูทวนลมไม่ต้องไปสนใจคำพูดพวกนั้นนะครับ ดวงการเรียนน้องๆชาวราศีพิจิกช่วงนี้การเรียนจะอยู่ระดับปานกลางค่อนไปทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ การสอบหรือว่าการทำการบ้านส่งครูต่างๆเนี่ยอาจจะได้คะแนนที่ไม่ค่อยน่าพึงพอใจนักคือมันก็โอเคแหละแต่เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันทำไม่ได้มากกว่านี้ล่ะ คำแนะนำก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยเน้นอ่านในประเด็นที่อาจจะออกข้อสอบได้หรือเป็นประเด็นที่สำคัญแหละแต่ว่าเรายังไม่เคยให้ความสำคัญกับมันสักเท่าไหร่ ก็ทุ่มเทเวลาให้กับมันมากขึ้น หรือถ้าเต็มที่แล้วอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจจริงๆก็อยากให้น้องๆชาวราศีพิจิกนะครับ กลั้นใจอ่านให้มันผ่านตาสักหนึ่งรอบหรือ2รอบก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เราทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นนะครับ ดวงการทำงาน ชาวราศีพิจิกมีโอกาสได้รับคำชมในงานเก่าๆที่ได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว หรืออาจได้รับมอบหมายงานใหม่ซึ่งจะทำให้ตำแหน่งของเราเนี่ย ดูมีความสำคัญมากขึ้นในสายตาคนอื่นหรือในองค์กรนะครับ ถ้าใครได้มอบหมายงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่ามีโอกาสที่เราจะสามารถเริ่มต้นได้ดีแล้วก็สามารถไปได้สวย สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือกำลังคิดจะทำธุรกิจขอให้ลองเช็คดูดีๆว่าเราเข้าใจในทุกส่วนของธุรกิจที่เราทำหรือกำลังจะทำดีแล้วหรือยังในกรณีที่ลูกน้องของเราขาดงานเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปทำแทนได้หรือไม่หรือจะให้ลูกน้องคนใดคนหนึ่งเข้ามาทำแทนคนที่ลางานได้หรือไม่ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มธุรกิจใหม่ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ขอให้วางแผนสำรองไว้ให้ดีกับในทุกสถานการณ์นะครับ ดวงด้านสุขภาพ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกจะร่างกายสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรถ้าเจ็บป่วยก็จะสามารถหายป่วยได้อย่างรวดเร็ว ถ้าจะมีเรื่องที่ต้องกังวลบ้างก็คือการโหมทำงานหนักเกินไปหรือการนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ เมื่อกลับมาถึงบ้านหรือที่พักแล้วพยายามอย่าเอางานกลับมาคิดหรืออย่าเอางานกลับมาทำให้งานจบแค่ในที่ทำงานเท่านั้นแล้วก็ให้ตัวเองได้พักผ่อนผ่อนคลายไม่ต้องคิดเรื่องอะไรมากนะครับ ดวงด้านการเงิน อย่างที่พูดไว้แล้วกับดวงปังปุริเย่เมื่อตอนต้นคลิปว่า ชาวราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่หรืออาจจะสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากก็ได้ ขึ้นอยู่กับความพยายามและไหวพริบของตัวเราเองซึ่งจะต้องไตร่ตรองให้ดีในการจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับ ก็จะขอเพิ่มเติมในเรื่องของการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆถ้ามีใครมาขอให้ทำสัญญากู้ยืมเงินช่วยค้ำประกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยควรจะมีทนายความหรือคนที่มีความรู้ในด้านกฎหมายคอยให้คำแนะนำหรือช่วยเหลือเรา ซึ่งถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยสัญญามันดูทะแม่งทะแม่ง อ่านเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจก็ขอแนะนำว่า ไม่ต้องทำสัญญานั้นนะครับเพราะมีโอกาสสูงที่ในอนาคตเนี่ย เราจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกับสัญญาที่เราได้ทำลงไปในช่วงเดือนนี้ การกู้ยืมค้ำประกันสัญญาเงินกู้อะไรต่างๆไม่จำเป็นก็ไม่ควรทำนะครับ ลองนึกง่ายๆก็ได้ว่าเราเสียเพื่อนไปในวันนี้ดีกว่าที่เราจะต้องเสียทั้งเพื่อนและเสียทั้งเงินเสียทั้งความรู้สึกในอนาคตข้างหน้านะครับ ดวงด้านโชคลาภ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกถ้ามีการเสี่ยงดวงอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงเดือนนี้ก็ขอบอกว่า อาจจะได้ผลที่ไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าไหร่นัก จะออกแนวเป็นโชคลาภแบบส้มหล่นหรือเป็นโชคที่เราไม่คิดว่าจะได้รับมาก่อนมากกว่า โชคลาภของเดือนนี้จะขึ้นอยู่กับต้นทุนผลบุญที่เราเคยทำเอาไว้ก่อน เปรียบเสมือนกับว่าถ้าเราไม่เคยปลูกผลไม้เอาไว้เลยเนี่ยก็อาจจะมีคนเอาผลไม้มาให้เรากินฟรีๆก็ได้แต่มันก็จะไม่เยอะ แต่ถ้าในอดีตเนี่ยเราเคยปลูกต้นไม้เอาไว้ก่อนแล้วต้นไม้เหล่านี้มันเติบโต เราก็จะได้กินผลไม้เป็นจำนวนมากเพราะเราเป็นคนปลูกเอง ต้นทุนของความโชคดีในอนาคตก็คือความดีที่เราทำในวันนี้นั่นเองนะครับ สรุปดวงโดยรวมของชาวราศีพิจิกประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ในช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกมีการต่อสู้ค่อนข้างเยอะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแพ้บ้างชนะบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตอย่าไปซีเรียสอะไรมาก สิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้เพื่อนๆเนี่ยรักษาสมดุลของชีวิตเอาไว้ มีเวลาให้งานแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวให้คนที่เรารักให้เพื่อน และที่สำคัญที่สุดก็คือการมีเวลาให้กับตัวเอง การมีเวลาให้กับตัวเองอยากให้เพื่อนๆเน้นย้ำในเรื่องของการอยู่กับความสงบ การทำหัวสมองให้โล่งๆไม่ต้องไปคิดอะไรมาก เพื่อให้เพื่อนๆชาวราศีพิจิกได้พักผ่อนทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริงนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับดวงของเดือนกรกฎาคม 2565 ตรงกับที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้หรือเปล่าครับ การดูดวงเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่ 100% แต่มันก็สามารถเป็นไกด์ไลน์ให้เราสามารถวางแผนรับมือกับสิ่งต่างๆในอนาคตได้อย่างมีสตินะครับ สำหรับรายการของเราก็จะลงคลิปทุกๆวันสิ้นเดือนนะครับ โดยจะเป็นดวงของเดือนถัดไป ยังไงก็ขอฝากรายการ เพื่อนดูดวงดูดวงสบายๆสไตล์เพื่อนกันเหมือนมีเพื่อนมานั่งดูดวงให้ถึงที่เอาไว้ในอ้อมอกและอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูดวงด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือมีคอนเทนต์อะไรที่อยากให้เราทำหรืออยากให้รายการปรับปรุงตรงไหนรบกวนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย